สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ ผม Ton Fishing ครับ พามาตกปลาอยู่หมายเก่าหมายเดิมครับแม่น้ำชี สะพานขาวครับถนนมิตรภาพครับตำบลท่าพระครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงเบ็ดครบเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ผมเอาเบ็ดมาทั้งหมดสี่หลังครับ มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องว่ามื้อนี้สิมีแต้มไม่ใหญ่ให้พี่น้องได้รับชมบ่ รู้สึกว่าปลา สิบ่ค่อยเข้าครับช่วงนี้เพราะว่าน้ำมันลงครับ มื้อนี้ผมมาเบ็ดมาทั้งเบิดสี่หลังครับ ผมก็ได้ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ เนาะ ขณะนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงเช้าครับ มื้อนี้ก็ออกมาสวยแน่ มาตามรุ่นตามเชียร์นำกันครับพี่น้องว่าผมสิหมานบ่มื้อนี้ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ลงเบ็ดไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงครับบ่มีอากาศเลยครับ สงสัยมื้อนี้สิกินเหี่ยวครับทุกท่าน ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยครับ หวังว่าสิมีปลาใหญ่มาให้ทุกท่านได้เบิ่งครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบนาฬิกาสิบโมงเช้าครับ ได้เปลี่ยนเหยื่อชุดแรกไปแล้ว เงียบกริบเลยครับมื้อนี้ เบิ่งกันครับเหยื่อชุดที่สองสิงใจตัวบ่ครับ มาตามรุ่นตามเชียร์นำกันครับนั่นนะ ปลาตัวแรกมาแล้วครับ ปลาจอกน้อย แต้มแรกครับอู้ลูก หลังจากผมลงเหยื่อไปประมาณสองชั่วโมง นะครับคุณได้แต้มแรกมากครับ ปลาจอก ใส่งามๆครับ